เมื่อวานเนี้ยเห็นคุณเท้งโพสต์นะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปยกมือให้ลุงหนูเป็นนายกชั่วคราว แต่ไม่ร่วมรัฐบาลด้วย หล่อมากค่ะหล่อสุดๆไปเลยค่ะ อืม ให้ลุงหนูเป็นนายกรัฐมนตรีในเสียง หกสิบเก้า เสียงนี่นะ แล้วให้เหตุผลประชาชนว่าเดี๋ยวลุงหนูจะแก้รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ให้เหรอคะ เชื่อลุงหนูได้เหรอคะ ลุงหนูนี่เป็นฝั่งพรรคอนุรักษ์นิยมเลยนะคะ ก่อนหน้านี้พรรคส้มลืมแล้วเหรอคะ พรรคเพื่อไทยเสนอร่างสสรเข้าไปแต่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง แต่พรรคส้มไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอคะ พรรคส้มอยากจะแก้ทั้งหมดไม่ยกเว้นหมวดใดเลย ไม่ยกเว้นหมวดพระมหากษัตริย์ นี่แหละค่ะคือปัญหาที่มันยังแก้ไม่ได้ เพราะคุณก็ไม่ยกมือให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง สวก็ไม่ยกมือให้อีก ทั้งสสและสวมันต้องร่วมมือกัน มันต้องช่วยกันยกมือไง แต่พวกคุณไม่ให้ความร่วมมือไง พรรคเพื่อไทยมันก็แก้ไม่ได้ แต่คราวนี้คุณมาบอกว่าคุณจะแก้ แก้ได้แน่นะวิ เราเห็นด้วยนะ ถ้าคุณจะแก้ เราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ มากๆเลยค่ะ มันมีปัญหากับสวเนี่ย มันมีปัญหากับองค์กรอิสระเนี่ยมากๆ เราไม่อยากจะมีตรงนี้แล้ว เราอยากให้ประเทศมันเดินหน้า อยากให้รัฐบาลมัน smooth แต่ถ้าคุณจะแก้ให้จริงๆ เราก็ยินดี เราชอบมาก แต่คุณจะแก้ให้แน่หรอ ทั้งสองพรรคนี้นะคะ มี agenda อันนี้เป็นคำถามฟ้าเองนะ พรรคส้มตอนนี้กำลังมีคดีที่รอการตัดสิน คือคดียื่นแก้มหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ก็รอตัดสินคดีฮั้วสวค่ะ ทุกอย่างก็หวดเข้ามาแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยเขาจะแก้ให้ นั่นหมายความว่าเขาต้องเห็นด้วยกับพรรคส้มนะ ที่ยกมือให้เขาเป็นนายก เห็นด้วยหมายความว่ายังไง เห็นด้วยหมายความว่าถ้าพรรคส้มจะแก้ทุกมาตราไม่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง พรรคน้ำเงินต้องเห็นด้วยถูกต้องไหม แล้วมันจะไปเป็นเงื่อนไขอีกไหม พอเป็นเงื่อนไขอ่ะสวไม่เห็นด้วยอ่ะพรรคน้ำเงินไม่ได้เกี่ยวกับสวนะ สวเขาเป็นเอกเทศเขามีความคิดเป็นของตัวเอง สรุปสวไม่ยกมือให้ ไม่ผ่านอีก ม็อบพี่จตุพรขึ้นมาอีก ไม่ยอมอีก สุดท้ายทหารออกมา จบที่รัฐประหารหรือเปล่าคะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือ ตอนนี้นะคะ พวกคุณฉวยโอกาสมากๆค่ะ ฝั่งรัฐบาลคือฝั่งเสียงข้างมากถูกไหม ฝ่ายค้านคือฝั่งเสียงส่วนน้อยใช่ไหม แต่ตอนนี้คุณกำลังเอาเสียงส่วนน้อย แล้วก็จะโหวตให้เสียงส่วนน้อยเป็นนายกค่ะ อันนี้ถ้าจะให้ฟ้าพูดส่วนตัวนะคะ อันนี้คือการรัฐประหารรัฐสภาค่ะ และสิ่งที่พวกคุณกำลังจะทำเนี่ย ถามจริงๆเถอะค่ะ ทำเพื่อประชาชนจริงๆ หรือทำเพื่อเอาตัวรอดคะ